พุทเทกายเยนะวาจานะวาเกตัสสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหาตุอัจจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวธัมเมกายเยนะวาจานะวาเกตัสสาวา สังเคกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตุอัจจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวสังเคด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดี ที่เจตนาก็ดีที่ต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีก็ขออโหสิกรรมแก่ลูกเด้อบ่ได้มีความเจตนามื้อนี้มาขอพึ่งบารมีปู่ใหญ่บ้านหนองหมื่นท้าวขอปู่จงประทานโชคลาภให้กับ FC เด้อปู่เด้อสา
สาธุสาธุสาธ
ธุ สาธุสาธุ
ุ
อ่ะไปนำกันเท่าบัดนี้
ออกตึมมือแรกเลยนะปู่เด้อ
สาธุ
บรรยากาศพี่น้องโอ้ลมลื่นเย็น ขอโชคขอมาน้ำกัน อธิษฐานเอาพี่น้อง
มาฮอดนี่อยากนอนม่อยๆพุ่นนี้บ่ธรรมดาเดิ
อืม จุดไปแล้วนะคะถูก
อ้าวอ้าวแม่นหยังคือหมุนติ้วๆเออดีครับหมุนติ้วๆอยู่
มาลุ้นเลขทูป
ค่ะ
ด้วยรายวันเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่วันวันนี้วันที่เจ็ดนะคะ
อืม เอาไปมือแรงเด้อมีโชคมีหมานนำกัน
ลมพัดเย็นไหวๆพี่น้อง
วันพุธที่เจ็ด
อืม
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับอีซี่ครับ
อืม
เลขตัวล่างหันก็คือแปดเจ็ดก็เจ็ดแปด
หืม ได้แล้วบ่
ได้
นั่นเด้
ที่
เออเพิ่นมีสองตัวให้เลยเด้ของเฮา
โอ้เอาตัวเพิ่ง
ตัวเทิงลบเด้
โอ้
เออตัวเทิงเพิ่นลบออก
กำลังจุดอยู่นะคะ
อืมเอาไม่หยังนี่
เอาส่องเผื่อใครอยากส่อง
อืม
เพิ่นจุดไว้ให้เฮาแล้วสองตัวเพิ่นว่า
อืม
แต่เบิ่งสามตัวเอาสิได้ตัวใด
รอเลขทูบสักครู่นะคะ
สามแปดอยู่ดอกเนาะเอาครับชัดเจนครับ FC ครับ
อืม
เจ็ดแปดชัดเจนนะครับเนาะ
มาแล้วบ่
เอาล่อเบิ่งสามตัวละบาดนี้สองตัวเพิ่นเอาไว้ให้เด้บ่ต้องจุดยากว่าท่านว่าพอเอาไว้ให้แล้วว่าท่าน
โอ้ อืม
อืมมีหยังล่ะ
มาแล้วเวลาเห็นคลิปนี้ขอให้เฮงขอให้รวยนะคะ
ครับ
ขอให้เฮงขอให้รวย ขอให้ปังกำลังจุด
ผู้ใดเห็นคลิปนี้ให้รวยๆปังๆครับ FC ครับ อันนี้ฮู้บ่หินเพิ่นว่าเอิ้นหินหยังนี่ผู้บางคนเพิ่นว่า หินอันอิหยังเหล็กไหลว่าซั่น
โอ้
อืม
ขี้เหล็กไหลนี่
โอ้
เพิ่นว่านั่นซุ่มดำๆแม่นเบิดว่าซั่นว่าเพิ่นว่าว่าแต่เราก็เห็นเป็นหินนั่นล่ะเราบ่เห็นเป็นหยังดอก
ซองเอาพี่น้องไปอยากซองหินกันเลย
ได้ล่ะได้มาตัวใด
อ่ะมาแล้วมาสองแล้วพ่อไว้
ฮึตัวใดคือบ่เห็น
อืมสองมาแล้ว
อืมได้ล่ะถูกคือบ่เห็นโอ้ที่อยู่พี่ติสองคือสี่สองติ
อืม
โอ
อืม
้
ได้มาแล้วตัวหนึ่งสอง
เอาครับอยู่สี่ครับ
สองมาแล้วพี่น้อง
เอามาแล้วหนึ่งตัวสองครับสองตัวได้แล้วคือเจ็ดแปด
อืม
ส่วนสามตัวสองมาแล้วจะเป็นสองอะไร
อืม
รอดูนะครับ FC ครับผม
รุ่นอยู่พี่น้องกำลังรุ่นอยู่ เดี๋ยวมาครบก่อนไปดู
ทีละหน่อย
อืมสัญญาณชัดไหมคะทางเพจที่มีซีดีกับ FC
โอ้ยหมุนติ้วๆอยู่จนได้ลง
อืม
บางมือเขามานั่งอยู่นี่ คนบ่ไม่มีคนเนาะถ้าเราเห็นรถเขาเจ้าย่างมานำเห็นรถมาเจ้าย่างมานำ
อืมก็เจ้าย่านว่าลักปูไปนำ
หัวเจ้ามาเอาเลขนำแล้วอือ
เต้ ว่ามันอุ้มปู
จุดยังพอได้ยังว่าซั่นว่าเลขจุดยังว่าซั่นว่าโอ้บ่ทันได้จุดแล้วกันมายังว่าซั่นว่าถามมาเจ้าโอ้ยก็มาเอาเลขนำมาเอาเลขบ่แม่นบ่ว่าซั่นแม่นว่าซั่นว่าทุกครั้งพ่อมันจุดไว้นี่ได้นำตลอดเด้ว่าซั่น
อื ม อืม
เขาเจ้าเคยได้เนาะ
อืม
อยู่นี่เขาเจ้าถนัดทางเลขธูป
โอ้
เพิ่นว่าเพิ่นเคยได้นำจุดทิ่มไว้จังซี่ละยามมื้อเช้าเขาเจ้ามาเบิ่งบางคนเขาเจ้ามา
อืม อ่ะเขาจะว่าวัดมาว่า
เออแม้แต่ปู่อยู่ในนี่เพิ่นก็ยังออกมาเอา
เต้
เออ อยู่ในพุ่นโอ้จอมปลวกขึ้นศาลาหลังนั้นมีแต่จอมปลวกขึ้นเต็มอยู่ในหันศาลาหลังนั้นจนเพิ่นสละให้ปลวกเนาะ
เอ้ โอ้
เอาบ่แม่นแม่นล่ะบ่ครับ FC ครับบาดนี้
อืมแม่นหยัง
เออโอ้เลขหกเด้นี่
อ๋อ เพื่อปูเพิ่นให้โชคพี่น้องเด้อเอาไปเสี่ยงโชคมื้อแลง
เออ ครับผม อืม
อืม
เสี่ยงโชคหมูแรงเสี่ยงโชครัฐบาลไทยเฮาก็ได้ครับ FC ครับ
อ่า อ่าอ่า ว่าว่านานๆถึงจะได้ผ่านมา
โอ
ครับผม อื้ม
ไม่ใช่ได้มาทุกวัน
ใช่เพราะ
อืม
เนาะ
ว่า
ผ่านมาทางนี้พอดี
อืมพอดีมื้อนี้ได้มีเวลา
อ่า ครับผม
ก็เลยได้เข้ามาขอโชคขอลาภนำปู่เพิ่น
อื มก็เลยยาวไปฮอดอันไทยพร้อม
โอ้ เออเมื่อนั้นจุดตัวใดเนาะมันออก174บ่
เอ้
เออมันออกตัวกลับนะ417นะ
โอ้สามตัวเลย
สามตัวตดนะ
โอ้สามตัวแตกพี่น้อง เอ้าสาธุเด้อปูเด้อ
อ่าไม่แน่ ไม่แน่
อืมไม่แน่
คืนนี้โอ
ครับพี่น้อง
อืม
้ยหรือสิไปนี่ก่อนพี่น้องเห็นบ่นี่
อืม
ปูเพิ่นจังไดกับประวัติจังไดก่อ
อืม
อ่า ประวัติของปู่เพิ่นนี่
อืม เป็นจังไดมาจังไดว่าว่า
อ่าเดิมที่เนาะเพิ่น เอ่อเพิ่นเอิ้นหยังทับเปลี่ยนติคือหยังอันที่เดินทางโดยเกียนหลายๆน่ะนะ
ทางเกียน
อพยพคน
โอ้
อพยพมาจากฝั่งลาว
โอ้
อืม มาเห็นหนองอยู่นี่
โอ้น้องอยู่ข้างหน้านี่
เออหนองใหญ่ๆนี่เออ
แวะพัก
เข้าเจ้าก็เลยว่าปังอันตั้งทัพ
โอ
เออ้ ตั้งทัพบัดนี้เข้าเจ้าก็เลยปลูกบ้านปลูกหยังกระตอบอยู่อืมเอาไปเอามาคนมานี่หมื่นคน
อืม
มานํกันเป็นหมื่นคนมาเถอะไป
อ่า โอ้
เออสมัยนั้นเขาเจ้าอยู่ประเทศลาวเขาเจ้าเอิ้นหมื่นเท้า
หมื่นเท้า
เออหมื่นเท้า
โอ
เท้านี่คือนายเฮานี่ล่ะ
้ เออคือ
เออเออนายนั่นนายนี่
อืม
คนลาวเขาเอิ้นกันหมื่นเท้าเท้านั่นเท้านี่เห็นบ่ล่ะ
ครับ
อืม
เออเท้าคำนั่นเท้าคำนี่นี่คือจังเพิ่นเอิ้นนี่ล่ะว่าเท้าคำหมื่นนี่ล่ะ
อ่า
อืม
ก็คือนายบ้านเรา
เออนายบ้านเฮานี่ล่ะสมัย สมัยก่อนนี่บ้านเฮานี่ก็เอิ้นเท้ากันนี่
นายสบายเลย
อืม
บ่ได้เอิ้นนายดิเออตั้งแต่สมัยพ่อแม่ขึ้นหลังพุ่นน่ะ
ครับ อ่า
พระเจ้าก็เอิ้นเท้าคือกันอืมพอต่อมาพักอยู่นี่ซุ่มไปก็ไป อืม
อ่า
ซุ่มตั้งบ้านอยู่นี่ก็ตั้ง
เออปักหลักที่นี่ก็มี
เออปักหลักอยู่นี่เลย อืมต้องบางที่เพิ่นก็ว่า บางคนก็เขาเจ้าว่าหมื่นเท้าคือหมื่นตีนมันบ่แม่นเด้นะขอตรวจขออภัยด้วยครับหมื่นเท้านี่คือคนเฮานี่ล่ะ
เออ เป็นฉายาเพิ่นเป็นฉายาบ้านเพิ่น
เป็นฉายาเพิ่น ครับผมอืมสมัยก่อนนี่ถามผู้ใดก็ได้ผู้เฒ่าผู้แก่ตั้งแต่อายุ70ปีขึ้นหลังไปนี่อืม
แสดงว่าคนแถวนี้มีโอกาสเป็นคนต่างประเทศหลายเท่านี่
ครับ เอ
คัน่ว่าเพิ่นพักอยู่นี่ก็มีนี่
อ มันบอกว่าไงว่าตั้งแต่เอ่อสมัยโบราณเนาะ
อ่า
แถวแถวนี้บ้านเฮานี่ยังเป็นเขตประเทศลาวอยู่พุ่นว่า
โอ้ แถวนี้ติ
เออ เพิ่นก็เลยเดินพาทางมาเพิ่นก็สิพากันย้ายบ้านย้ายเมืองไปจังไดก็บ่ฮู้
โอ้
นะครับย้ายบ้านย้ายเมืองไปจังไดก็บ่ฮู้กัน มาพักตรงนี้ก็เลยตั้งวัดหมื่นเท้า
ทูบด้วยสอง
ก็เลยมามีคนเสียชีวิตอยู่
ครับ
อืมก็เลยมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ขึ้นเฮ็ดศาลเฮ็ดหยังขึ้นมา
อืม
จักสิตั้งชื่อบ้านนี่ชื่อหยัง
อืม
อืม
ก็เลยว่าคนมาหมื่นคนคันที่ว่าตั้งหมื่นคนก็บ่แม่นก็เลยว่าหมื่นนาย
อ่า อ่า
ก็บ่ได้ก็เลยว่าเอ้าหมื่นเท้านี่ล่ะเท้าคือหยังเท้าคือภาษาลาวเฮาดั้งเดิม
อืม อืม
ภาษาเฮาใส่ตั้งแต่ปู่ตายาตั้งแต่ก่อนนี่บ่มีดอกนายนั่นนายนี่มีแต่เท้านั่นเท้านี่หั่นล่ะ ก็เลยเป็นที่ไปที่มาของบ้านหนองหมื่นเท้า
โอ
อืม้ เพิ่นก็อัญเชิญพระอัญเชิญหยังมามาตั้งศาลขึ้น
อืม
อยู่ในหนองหมื่นเท้านี่บ่หน่อยดิ
โอ
อืม
้
มีตั้งแต่ของโบราณโบราณ
ครับผม
เออเขาเจ้าเอามาลงอยู่นี่
อ่า เขาเจ้าเดินทางมา
เขาเจ้าเดินทางมา
ซุ่มไปก็ไป ซุ่ม
อืม
ตายก็ตายว่าซื่อซะเนาะ
แม่น เออเออ
ซุ่มไปต่อก็ไป
อืม เพราะว่าสมัยนั้น มันโรคระบาดมันหลาย
ครับผม
คือโรคไข้เลือดออก
โอ
อืม
้
ก็ได้มีคนเจ็บคนเป็นอ๋อื
อ ม
รักษากันอยู่นี่เข้าใจไหม
อืม
ที่ไปที่มานะครับเนาะอันนี้ก็บ่ฮู้จริงดอกครับ เอาพอคร่าวๆอืมนะให้ให้เพิ่นให้ผู้ฮู้จริงเพิ่นเล่าให้ฟังดีกว่า
อ่าอ่าอ่า อ่า
อืมเฮา
โอ้บ่มันไปหมดแล้วบ่
อืม
สองหกเหรอ
เนาะ
อืมเอาสองหกมาแล้วบัดนี่ครับอีซี่ครับอืมเอามาแล้วสองหกตัวข้างล่างนี่บนหนึ่งกับสี่เด้อนี่
อืม
อืมโอ้
อืม
สองสอดเลยวะ
สองสอดเลยบัดนี่
สองมาแล้ว
เออ
ปัดเลยนะครับอีซี่ครับ
โอ้
เอาไปรวยเย็นนี้
ครับผม
อืม
เด้อพี่น้องเด้อ
อืมมือแรกนี่เนาะครับเนาะ
อ่าเอาเอาตอนตอนนี้ละเห็นเห็นวินาทีนี้เอา
อืมอ่ะ
เออไปได้ไปได้รวยวันนี้
ยาว ยาวทั้งหมดแรกนี่ละ
ยาวแต่เดี๋ยวนี้เลย
เออ
เออ
เพราะมันใกล้เวลาแล้ว
ใครอยากไปที่นั่งไหน
เออ
อ่าครับผม
เออ
ขึ้นได้เลย
อืม
ไปได้เลย
ที่นั่งไหนว่าง
โอ้ยมันซื้อง่ายปานนี้ล่ะฮึ
เออ
อืม
นี่ละ
อืม
อืมกูเพิ่นจะให้แล้วละ
อืมแม่นอีหลีเด้
อืม
อืม
เนาะอืมอย่าเอาตัวอื่นเอาตัวนี้นะลูกว่าซั่นมาทั้งที่ว่าซั่นว่า
อืม
โอ
เออ
อืม้
ไม่ได้มาทุก
เออ
วันเนาะ
เออบ่ได้มาทุกมื้อคันมาดูหลายเพิ่นก็รำคาญเด้
เออขอดูได้ที
โดเออโดนๆมาทีนึงนี่ปุ๊บนี่เพิ่นว่าโอ้ยหากหลายโดนๆมาเยี่ยมมาเยี่ยมกันบ่ล่ะบ่ว่าไผเด้คนเฮาคือกัน
เนาะ
อืม ไปทุกมื้อหลายเขาเจ้าก็โอ้ยมาทุกมื้อแท้ว่านี่
เออ
เออเอามันแม่นอิหยังล่ะบัดนี้
อืมเป็นอะไร
สองหก
อืม นั่นแหละ
ชัดแก้ว
อืมหกหยังน้อบาดเนาะ
อ่า เอาไปเสี่ยงนะพี่น้องเด้อเอาไปเสี่ยง
ใกล้ละใกล้จะไหม้หมดละ รอสักครู่
ฝากตอน
ครับผม
อ่านี่จุดวันนี้ค่ะจะใครจะไปก่อนก็ได้ค่ะ
แต่ว่าลุ
อืม
ใครอยากไป
เออ
อืม
จุดวันนี้วันที่เจ็ด
ครับวันที่เจ็ด
อืม
ไล่วันพี่น้อง
อ่าวันพุธที่เจ็ด
อืม
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเนาะ
พร้อมทั้งรอ รอไปอีกครั้งวันที่สิบหก
ครับอย่าลืมข้างล่างนะครับเด้อเจ็ดแปดกระยุงล่างหั่นละ
อืม โอ
อ๋
้
อืมสองตัวพร้อมเด้
อ
อืม
อ่าอันนี้สามตัวครับ ขอสามตัวบน ตรงๆเลยเนี่ยบ่ต้องเลี้ยวบ่ต้องอ้อมค้อมครับพี่ซี่ครับ
อืม
ตรงตรงสองหกหนึ่งแล้วนี่แมันบ่นี่เพราะว่าหนึ่งคือตัวใหญ่แท้คือสี่แท้ล่ะ
อืม
จะเฝ้าว่าไปก่อนเนาะบ้านเห็น มันดีว่าไงคันท้ายแม่นปานนี้คือบ่ไปซื้อรถ
เออ
อ่าครับ FC ครับ
เดี๋ยวจุดขอเพิ่นง่ายๆจังซี่
ครับผมอืมโอ้ อากาศเย็นดีเว้ยอยู่นี่ก็ได้
อืม
โอ้
อืมอืมเพิ่นนับถือกันแท้เจ้านี่
เด้
อืมผู้ใดผ่านไปผ่านมากับปิ๊กปิ๊ก
ทักทาย
นะทักทายให้สัญญาณปู
ถือว่าเป็นการคารวะเนาะ
แมนอ่า
บ่ได้ลงมาด้วยตัวเองแต่ว่าก็
อ่า ได้ใส่เสียงว่าปู่เอ้ยลูกหลานมาแล้วเด้อนะคุ้มครองลูกหลานเด้อปู่นะ
โอ้ สองหกสี่
อืม
แม่นบ่
แมน
เออก็เว้าถูกแล้วเมื่อกี้นี่บ่หนึ่งกับสี่เด้อว่าซั่นแม่นครับครับครับสองหกสองหกสี่
โอ้คัก อืม
สี่หกสองกลับไปกลับมาครับพี่ซี่ครับ
เลขโชคเลขมานตัวนี้เพราะไว้
อื
เลขโชคเลขมันแล้ว
เพราะไว้ถือประจับนี่คำว่า
ม
โอ้แม่นอีเดียสองหกสี่เนาะ
2426นี่ เออ
โอ
พวด
้ ถือประจำอีดีอ่ะ
เออเอาอย่างนี้เลยเนาะ
ม้วนกินม้วนกินเป็นอาทิตย์น่ะ
อ่าแต่ว่าเลขตัวนี้เพราะไว้
สองหกสองสองหกสองสี่สี่หกก็ออกไหมออกปุ๊บเลย
อ่า อ่า
ครบอาทิตย์หนึ่งพอดี
เออ
อ่าครบวงจรบานี่
อืมครบวงจรเลย
สองหกสี่
เอาครับ FC ครับเอา
นะ
อ่า
เออ
สองหกสี่เลยเด้อครับเด้อ FC ครับขอวันนี้ครับ
ขอ ขอวันนี้แล้วก็วันที่สิบหก
FC ครับ
อืม
ก็รัฐบาลไทยด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ด้วยนะครับเนาะจัดไปทั้งสามรอบเฮ่ตึงๆ
อ่า อืม
ไปฮอดวันที่
อืม
สิบหกคนบ่
อืม
อ่า
เฮ่จนๆไปนะครับ FC ครับ จนถึงวันที่สิบหกครับ FC ครับโชคโชคมันมันดำดำไปด้วยนะครับเด้อ FC ครับผม
เอา สำหรับสองตัวก็มีอ่าที่เพิ่นจุดไว้หาแล้วเนาะ
ครับผมอ่าตัวไปถ่ายแล้วสามตัวแล้วนะตัวที่สามมันลบ
โอ้คุณจุ๊บไปถ่า
อ่า
อืม
ก็เลยเหลือเจ็ดแปดตัวเดียว
เออแค่นั้นแหละเฮาเห็นเห็นแค่ใดก็เอาเท่านั้นเนาะ
อืมครับผม ครับผม
ถือว่าเป็นสองตัวซะ
แมน
เออพี่น้อง
ได้สามตัวบนสองตัวล่างพร้อม
อืม
ในน้ำกันไปอีก โอ้โหนั่นครับ FC ครับอืม
สองหกสี่นะคะ
ครับอืม
แล้วก็สองตัวที่เพิ่นจุดไว้ให้เจ็ดแปด
ครับผมเนาะฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง
เจ็ดแปดครับผม นะครับผมส่งมาลำด้วยเป็นเศรษ
FC ครับผม